สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเรียกว่าปีนี้นะครับเป็นปีทองของหนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับเจ้าของเพลงรักเก่าข้างกองฟางฉันรักเพลงลูกทุ่งแรงใจหน้าจอและกำลังจะมีผลงานเพลงที่4ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยครับรวมทั้งกำลังจะมีละครเรื่องแรกในชีวิตอีกด้วยนับเป็นก้าวสำคัญที่ผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดเนี่ยให้โอกาสหนุ่มไรอัลเป็นอย่างมากครับเมื่อมีโอกาสก็ต้องคว้าเอาไว้ล่าสุดนะครับไรอัลเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอครูเพลงยอดฝีมือในการร้องเพลงและก็เป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอดนั่นก็คือยิ่งยงยอดบัวงามครับโดยไรอัลได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมนะครับพร้อมแคปชั่นว่าเจอครูกี่ครั้งครูจะกอดแล้วถามว่าเป็นไงบ้างตลอดแนะนำคำสอนดีๆทุกครั้งไม่เคยกักและคอยให้กำลังใจตลอดคำพูดที่ครูพูดบ่อยมากคือนี่คือการเริ่มต้นเดินต่อไปลูกก้องอยู่ในหัวทุกครั้งรู้จักครูมาตั้งแต่อายุ 13 สิ่งที่สัมผัสได้เด่นแล้วเห็นชัดที่สุดคือความอบอุ่นของผู้ชายคนนี้จะจดจำคำสอนของครูตลอดไปครับรักมากๆครับโดยยิ่งยงยอดบัวงามนั้นนะครับเกิดเมื่อวันอังคารที่ 25 ธันวาคม 2505 ที่บ้านโคกโพนตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษในครอบครัวเกษตรกรที่มีฐานะยากจนครับเข้ารับการศึกษาในชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนประชาบาลกันทรารมต้องหาเช้ากินค่ำทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเรียนหนังสือเมื่อต้องออกไปทำงานช่วยครอบครัวนะครับจึงต้องเรียนซ้ำชั้นและก็มีพี่น้องทั้งหมด 6 คนด้วยกันครับสมัยเรียนอยู่ชั้นป.3 เนี่ยหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนักเลงสามสลึงยิ่งยงนะครับเริ่มชอบร้องเพลงและก็พอมาถึงป.6 ก็เริ่มประกวดร้องเพลงหลังจากจบป.6 แล้วนะครับยิ่งยงได้บวชเป็นสามเณรและก็ระหว่างที่มาเที่ยวที่กรุงเทพเนี่ยก็ได้พบกับพมรอโนไทยนักแต่งเพลงและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังเป็นครั้งแรกครับด้วยความช่วยเหลือของพระที่วัดที่ยิ่งยงบวชเป็นสามเณรนะครับยิ่งยงก็ได้เรียนต่อจบชั้นม.3 ที่โรงเรียนขุขันธ์ราชบำรุงและลาสิกขาบทในปี 2524 เพราะหลงไหลในเสียงของสายันสัญญาครับจนถึงกับแอบร้องเพลงอยู่บ่อยๆช่วงที่เป็นเณรจากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพและมาฝากเนื้อฝากตัวกับพมรครับแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับจึงได้ไปทำงานเป็นจับกังและก็รับจ้างก่อนจะกลับบ้านเมื่อท้อแท้หลังจากหายท้อนะครับยิ่งยงก็ลงมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งโดยไปสมัครเป็นนักร้องตามวงดนตรีต่างๆและได้ไปอยู่กับวงของคนที่ยิ่งยงเรียกว่าเจ๊หมวยครับและเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าเสียงสนมนไพรจากการตั้งให้ของบรรจงมนไพรยิ่งยงจบปริญญามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับยิ่งยงได้แสดงฝีมือการแต่งเพลงด้วยเพลงหนึ่งนะครับชื่อว่าเพลงยิ่งยงมาแล้วระหว่างนั้นนะครับได้พบกับปัญญากตัญญูที่เคยร้องเพลงตามคาเฟ่ด้วยกันและปัญญาเนี่ยได้มอบเพลงสมศรีขายตัวให้ยิ่งยงเอาไปบันทึกเสียงหลังบันทึกเสียงเสร็จนะครับช่วงนั้นเป็นปี 2535 ภมรเนี่ยจึงเปลี่ยนชื่อเพลงนี้ให้เป็นสมศรี 1992 และเป็นเพลงแรกของหน้าสองเพราะไม่มีใครคิดว่ามันจะดังเป็นพลุแตกหลังจากนำเอาออกมาเผยแพร่ตามสถานีวิทยุและนับแต่นั้นมานะครับชื่อของยิ่งยงยอดบัวงามเนี่ยก็เป็นชื่อของหนึ่งในนักร้องลูกทุ่งที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ